ดวงตาที่สวยของหมอนะคะ อันดับแรกเลยเนี่ยต้องเป็นตาที่สวัสดีค่ะ ชื่อหมอพรรักศรีพล หมอแจ้น เป็นจักษุแพทย์ประจำที่โรงพยาบาลจักษุอินค่ะ จบแพทยศาสตร์พระบรมราชชนกมหาวิทยาลัยมหิดล และจบจักษุแพทย์จากมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ เหตุผลนะคะที่อยากจะมาเป็นหมอตาหรือว่าจักษุแพทย์เนี่ยก็คือตอนที่เรียนนักศึกษาแพทย์นะคะได้เห็นจอประสาทตาแล้วรู้สึกว่ามันเป็นอวัยวะที่ว้าวมากค่ะ บวกกับจักษุแพทย์เนี่ยงานหลักก็คืองานผ่าตัดนะคะ เป็นคนชอบผ่าตัดอยู่แล้ว แล้วก็ชอบผ่าตัดที่ไม่ได้มีเลือดเยอะผ่าตัดแบบเล็ก ๆ ใช้กล้องส่องก็เลยตัดสินใจว่าการเป็นจักษุแพทย์เนี่ยเป็นสิ่งที่เหมาะสมกับเรามากที่สุดค่ะสำหรับดวงตาที่สวยของหมอนะคะ อันดับแรกเลยเนี่ยต้องเป็นตาที่สุขภาพดี ดูขาวใส ดูมีแววตาที่สดใส ตาไม่ปลือ ชั้นตาเนี่ยเป็นธรรมชาติเข้ากับรูปหน้า แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คือดวงตาเข้ากับหน้าแล้วก็ต้องสร้างความมั่นใจให้กับตัวเราเองที่จะมีความสวยในแบบที่เป็นตัวเราเองค่ะสามคำของหมอนะคะ คือมีวินัยจริงจังแล้วก็ใจดีค่ะ